เอฟ ซี แฟนช่องคนกับช้างทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมเราเดินทางมานะครับผมมาเพื่อที่จะมาตามตัวเลขนะครับผมมาขอโชคกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับอยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่ข้างทางนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับผมไปจับลูกปิงปองนะครับผมจับลูกปิงปองนะครับสำหรับศาลแม่ฮันนี่งวดวันที่หนึ่งเมษายนนี้แม่จะให้ตัวไหนนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมนะครับดูแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับผม ไปดูครับโอ้คือยังมีคนล่ำลำเนาะบัดนี้เนาะ ครับครับ โอ้ครับครับ โอ้กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อท่านผู้ชมครับผม
นี่
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปเด้อครับเด้อ โอ้สวัสดีคุณแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมมาจากช่อง YouTube เด้อ
จ้ะ
สวัสดีครับ
ขอให้มีแต่สิ่งดีนะจ๊ะรอดเพราะแม่ฮันนี่นะจ๊ะอยู่ในศาลแม่ฮันนี่จ้ะ
ครับ ครับ คุณแม่คุณแม่อยู่อยู่ตรงนี้มานานยังนี่
นานแล้วครับจะเข้าปีหนึ่งแล้วที่มาดูแลศาลแม่ฮันนี่
อ๋อขออนุญาตวางไมค์เลยเด้อครับครับ
ค่ะ
ครับ ไม่วางไว้นี่ก่อนอ่าครับผม แม่ตรงนี้มีคนมาขอโชคเรื่อยไหมครับ
มีค่ะมีค่ะมีค่ะได้โชค
มีคนมาขอโชค
ค่ะก็ได้ถูกลอตเตอรี่แผงนี้แหละค่ะคนสาร้คามขอนแก่น
โอ ถูกรางวัลไหนครับ
รางวัลเลขท้ายสองตัวกับเลขหน้า
โอ้ โอ
ค่ะเขาก็อยากได้มาหวยด้วยแต่มันไม่ได้คนมาแบบหวยยังไม่มามาเมื่อวันเสาร์จ้ะ
้ โอ้
จ้ะก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆพอลูกยืนตรงนี้ลูกก็มีแต่สิ่งดีๆนะจ๊ะจากแม่ฮันนี่
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ที่วันที่รถชนลูกก็ยังไม่เสียชีวิตเลยเพราะแม่ฮันนี่ช่วย
โอ้แม่รถชน
ค่ะรถชนรถชน
รถชนนานยังนี่
สิบมกราที่เขาออกข่าวกันเนี่ย
อ๋อที่ออกข่าวที่ว่ารถปิกอัพมาลงตรงนี้ตรงแม่เลยบ่
ค่ะใช่
รถแม่นี่บ่
ชนแม่เนี่ยแหละจ้ะยืนอยู่ตรงนี้ขายลอตเตอรี่ตรงนั้นจ้ะ
โอ้ที่เห็นออกข่าวว่าวันนั้นที่
จ้ะใช่ใช่
มีรถปิกอัพมาชนข้ามไปตรงนี้เลยเนี่ย
ค่ะใช่
โอ้แม่
แม่แม่โยนลงหลุม
โอ้ อะไรนะ
แม่แม่โยนโยนลงหลุมเลยรอด
รอ
หลุมตรงนั้นจ้ะหลุมตรงท่อนะจ้ะ
โอ้รอดปาฏิหาริย์แล้วแม่แม่แม่นั่งยังไงตอนนั้นอ่ะตอนที่เกิดอุบัติเหตุ ก็ได้ป่ะ ครับ
เดี๋ยวจะยืนให้ดูนะคะ
แม่เด้อครับคุณแม่วันนั้นที่รถชนอยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่เดี๋ยวเราสอบถามก่อนเราก็ค่อยไปขอพรแม่ฮันนี่เด้อเดี๋ยวขอพรแม่ก่อน
นี่ละจ้ะ ยืนตรงนี้จ้ะ
แม่ยืนอยู่ตรงนี้บ่
ค่ะเขาไหว้เสร็จ ไหว้เสร็จมีห้าคน แม่ก็ยืนตรงนี้ ลูกชายเขายืนตรงนี้แม่เขายืนตรงนี้พ่อยืนตรงนี้เรียงกัน
ครับ
เขาจะซื้อลอตเตอรี่สี่หกจ้ะกับสองสามหนึ่งพันสองร้อยเขาบอก
อ๋อ ครับ
กำลังนับก็เปิดเพลงแม่ฮันนี่สิ้นหวังที่กาฬสินธุ์ดังขึ้นมาเราก็ยืนนอนลอตเตอรี่ได้ยินแต่เสียง เหมือนกับเสียงลากมา
รถมาทางนู้นบ่รถมาทางนู้นบ่
มันมาเร็วมาก ค่ะมาทางโน้นค่ะ
มาทางอุบล
ค่ะรถคันดำจอดตรงนี้
อื
รถคันดำจอดบังหน้าศาลแม่ฮันนี่ รถคันสีเทาวิ่งมาปุ๊บ เสยมาเลยรถคันสีดำก็เลยต้องหันหัวไปทางนี้ แล้วทีนี้พี่ก็มีปาฏิหาริย์แม่ฮันนี่โยนไปตรงนี้
แม่นี่
คนนี้ก็มาเรียกใส่อยู่
โอ้แม่แม่ลงลงไปตรงนี้เลย
ค่ะ จ้าใส่เสื้อสีแดงลงไปตรงนี้ไม้เยอะกว่านี้นะคะ
โอ
เขาเพิ่งมาตัดไม้เยอะกว่านี้ก็ขอขอบคุณในสิ่งดีๆก็ฟันก็ไปสองเล่มเดี๋ยวก็จะไปใส่
้ ครับครับ โอ
แต่เขาไม่รับผิดชอบอะไรนะคะ
้ โอ
คน้คนชนชนเราอะเรายืนตรงนี้แต่เขาไม่รับผิดชอบ
แล้วงวดนี้แม่แม่พอจะมีตัวเลขให้ เอฟ ซี ไหมงวดนี้มีตัวเลขไหมที่อยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่
งวดอยู่ในใจเนี่ยจ้ะ อยากให้ซื้อเลขแม่ฮันนี่จ้ะ ยี่ยี่สิบเอ็ดจ้ะยี่สิบเอ็ดปีที่จากไปกับยี่สิบหกค่ะ เพราะว่างวดเมื่อกี้มันออกสองสองเลขวันเกิดแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
สองสองออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
แล้ว
เกิดเกิดยี่สิบสองตุลา
ครับ
จ้ะ
แล้วงวดนี้แม่แม่ไหนสองหนึ่งบ่
ก็ได้สองหนึ่งค่ะ
สองหนึ่งหรือสองหก
สองหนึ่งสองหกจ้ะ
สองหนึ่งสองหกเนาะ
จ้ะ
เป็นตัวเลขของ
จ้ะใช่เลขหลักกิโลนี่ไปดูได้ออกบ่อยนะจ๊ะ
โอ้เลขหลักกิโลนะครับอยู่ที่ไหน
ครับผมหลักกิโลตรงไหนล่ะเนาะ
สองสองหกเขาเอาไปไหน
หายแล้ว
ไม่รู้
ย้ายแล้วมั้งครับทำถนนย้ายแล้วเนาะ
จ้ะจ้ะ
ย้ายแล้ว
จ้ะแต่คนถูกเยอะ ค่ะคนถูกเยอะถูกคนถูกช่วยเยอะอยู่นะสิบเก้าสิบเก้า
หลักเยอะไม่พอ
สองสองสิบเก้า เขาก็เป็นคนได้ชาตินี้ก็ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณมากจ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะ
โอเคนะครับ
เชิญทุกคนนะจ๊ะมาขอพรค้าขายธุรกิจการงานค้าขายมาขอแม่ฮันนี่ได้นะจ๊ะจ้ะเพื่อนให้จ้ะ อ่าจริงนะคะ นี่ละแม่ฮันนี่สี่เมษามีงานตักบาตรตอนนี้ตอนเช้า
ด้วย วันไหนนะ
วันที่สี่เมษา
โอ้
สี่เมษา
มีงาน
ค่ะแม่ฮันนี่เสียชีวิตอายุยี่สิบเอ็ดปีสี่วัน
โอ้สี่ปีสี่วัน
จ้ะ จ้ะยี่สิบเอ็ดปีสี่วันงานวันที่สี่ตักบาตรตรงนี้
โอ้ครับผมแม่แม่วันนี้ช่วยจับลูกปิงปองให้ได้ไหม
ได้ครับ
อ่าวันนี้ขอโชคขอโชคแม่หน่อย
ได้ ให้ให้คุณเข้าไปไหว้ก่อนนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้
จะให้แม่จับลูกปิงปองให้เด้องวดนี้เนาะท่านผู้ชมนะครับ จะขอไปไหว้คุณแม่ก่อน
ครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปไหว้คุณแม่ก่อนนะครับเดี๋ยว อันนี้ก่อนนะครับ
วางน้ำเปล่าน้ำแดงพวงมาลัยก่อนแล้วค่อยมาจุดธูปนะคะ
เดี๋ยวน้ำแดง ครับผม
จ้ะ
ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อท่านผู้ชม
ขอให้คุณได้เป็นสุข
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะเดินทางมานะครับผมก็มีทางคุณแม่ก็มีดอกไม้แล้วก็น้ำแดงแล้วก็อันนี้ให้พร้อมเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมมาที่นี่ได้เลยนะครับ
พร้อมเลยจ้า
นะครับท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาถวายนะครับผมนะครับถวายน้ำแดงแล้วก็ เราจะมาถวายน้ำเปล่านะครับผมให้กับแม่ฮันนี่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวถวายเสร็จนะครับแล้วจะให้แม่เป็นคนจับนะครับผมนะครับจับลูกปิงปองนะครับผมนะครับ นะครับตอนนี้ก่อนก่อน ถวายพวงมาลัยก่อนถวายน้ำแดงก่อนเอาเนี่ยก่อน โอ้คุณแม่ ไปของขอบคุณโตด้วยแม่เด้อสาธุ อ่า น้ำแดงน้ำเปล่าเด้อแม่เด้อ ครับอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับผมไป หาคุณแม่นะครับผมคุณแม่ที่แกบอกว่าวันที่รถชนเกิดรถชนถ้าท่านใดที่ได้ทราบข่าวนะครับผมดูข่าวตามข่าวช่องทีวีหรือสื่อมวลชนต่างๆนะครับวันที่รถปิกอัพนะครับผมมาชนคุณแม่เสื้อแดงที่พูดคุยเมื่อกี้นะครับคุณแม่บอกนะครับผมเดี๋ยวเราจะให้คุณแม่นะครับผมจับลูกปิงปองนะครับท่านผู้ชมนะครับจับลูกปิงปองเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะครับผม คุณแม่กำลังทำพิธี
จ้ะขอให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆ
พิธีขอโชคให้เราอยู่เด้อท่านผู้ชม
วันที่ยี่สิบเจ็ดเขาก็จะมาดูศาลแม่ฮันนี่นะว่าเขาจะทำใหม่จ้ะแม่แต่เพื่อนบอกว่า จะไปขอนอนที่บ้านได้ไหมลูกเลยบอกว่า บางครั้งมันก็ก็เลยบอกคะ วันที่สี่ก็มีงานอยู่หน้าศาลเนาะ ตักบาตรตอนเช้า เขาก็จะมีคอนเสิร์ตด้านหลังแม่คงจะดีใจพูดแล้วลูกก็ขนหัวลุกวันที่ยี่สิบหกลูกก็เอาพระเก้ารูปมาสวดมนต์ให้แม่นะนะเก้ารูปที่ลูกตามสัญญาลำโพงลูกก็ซื้อมาให้แล้วนะแม่เสียงดังๆจากข้างนอก อาจจะมีคนมีโชคมีลาภรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะคะงวดเมื่อกี้แม่ก็ให้เขาเยอะ สิบเก้า สองสอง วันเกิดแม่ฮันนี่จ้ะข้างในก็มีแต่สิ่งดีๆนะจ๊ะดูได้จ้ะแม่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเผื่อเพื่อนจะให้ก็ดูข้างในก็มีตัวเลขนะคะดูได้นะจ๊ะดูได้
ให้ เอฟ ซี ดูเด้อข้างใน
ใช่ใช่ดูเลยค่ะดูเลยค่ะดูเลยค่ะเพื่อนจะให้ก็เพื่อนจะให้มีตัวเลขในนั้นละจ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะ ขอแม่ฮันนี่แล้วนะคะ จ้ะ
เก้าห้า
แต่ หกหกกับเก้ามันตัวเดียวกันไหมคะ
หกกับเก้า
ครับผม
ถ้าจะ
ตัวเดียวกัน
เก้าเก้าห้า
หกหกห้าใช่ก็ได้
นั่นเป็นแบบนี้ก็ได้ อ้าว หรือจะเป็นแบบไหนเอาหกประตูเลยเนาะแม่เนาะ
กลับไปกลับมาเนาะ
นี่ค่ะ ค่ะกลับไปกลับมาหกหกกับเก้ามันตัวเดียวกันนะคะ
นะครับ ครับ
อันนี้แม่ขึ้นให้แบบนี้หกกับเก้าตัวเดียวกันนะจ๊ะ
เก้าตัวเดียวกัน
จ้ะหกกับเก้าตัวเดียวกัน
อาจจะเป็นห้าหกหกห้าเก้าเก้านี่ก็ได้นะครับ
ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะเพื่อนให้ตัวนี้นะคะขอกับเพื่อนแล้วจ้ะ ค่ะ
อ่า
จ้ะ
ครับแล้ว
ครับจับให้จับสองตัวอีกทีนึงครับขอให้จับ
โอเคครับ
ขอสองตัวนะ
ครับ
โอเค
ตัวนะครับคุณแม่ได้แล้วเด้อนะครับได้แล้วนะครับผมจดไว้เลยนะครับผมจดเลยนะครับผม ท่านผู้ชม
สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแหล่ในมง คคนนี้ขอให้มีโชคลาภทั่วกันทุกคนนะคะเพราะว่าจะเข้าเดือนเมษายนแล้วจ้ะเป็นปีเป็นปีใหม่ไทยเนาะเมษา
ครับปีใหม่ไทยครับผม
แม่ต้องให้โชคให้ลาภอันนี้ทุกคนไม่ได้ว่าให้ ให้งมงายหรือว่าแล้วแต่ใครจะเชื่อถ้าเชื่อแล้วก็เอานะคะโชคลาภตัวนี้ค่ะที่แม่ฮันนี่ให้มาเนาะก็เห็นกันแล้วนะจ๊ะเห็นกันแล้วจ้ะเห็นกันแล้วนะจ๊ะ หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะถ้าจะคิดจ้ะ
ครับผมห้าเก้าหก
จ้ะสวยนะ
หกเก้าห้าอย่างนี้ก็ได้เนาะ
จ้าได้จ้ะ
ครับครับครับอ่ะเดี๋ยวเราจับสองตัวอีกทีนึงนะครับผม
เอาอีกสองตัวเนาะ ได้ได้ได้ค่ะได้เพื่อนให้จ้ะแม่ฮันนี่ให้ เพื่อนขอนะจ๊ะแม่นะลูกตัวนี้นะจ๊ะถ้าแม่จะให้ตรงกับอะไรก็ขอให้แม่จับด้วยนะจ๊ะหนูไม่รู้นะคะ
อ้าวมาแล้วครับท่านผู้ชม
อ้าว
อ้าว
นั่นเอ้า
อ้าวได้ตัวเดิมอ้าวได้ตัวเดิม
อ้าว
อ้าวได้ตัวเดิม
พี่
อ้าว
คนจริงลุกคนจริงลุกเลยครับ ลุกเลยครับท่านผู้ชมครับ
ลูกเลย
ลุกไหม
เก้าหกหกเก้าเก้าเก้า
โอ
อันนี้คนดูแลแม่ฮันนี่นะจ๊ะ
้ ครับ
อ๋อ
คนที่รอดคือแม่จากแม่ฮันนี่ศรีอีสานนี่แหละจ๊ะเนาะ
ครับ
เห็นด้วยกันนะไม่ได้เห็นแค่คนเดียวนะจ๊ะจ้ะอ่ะ
ครับผมครับ
หกเก้า
ศักดิ์สิทธิ์นะจ๊ะ
หกเก้าเก้าหก
ค่ะ
จะเป็นหกหกเก้าเก้าอย่างนี้ก็ได้เนาะ
จ้าได้
นะครับ
ถ้าใครได้ก็มาร่วมบุญทำหลังคาให้แม่นะจ๊ะ
อืม
แล้วแม่
แม่แม่ขอนี่เบอร์โทรนะ
แม่ท่านเป็นคนชอบสีแดงนะคะ
โอ้แม่ชอบสีแดง
ชุดคือชุดแบบนี้นะคะถ้าจะให้เพื่อนเพื่อนชอบชุดแบบนี้ไม่ใช่ชุดไทยนะคะ
เอามีแม่มีเบอร์โทรไหมมีเบอร์โทรไหมเผื่อเผื่อ
ชุด มีค่ะมีค่ะ
เอฟ ซี ไปเห็นเขาอยากจะร่วมทำบุญผ่านทางแม่ไปเลย
ศูนย์ศูนย์หกสาม หกห้าสาม แปดเก้าเก้าเจ็ดเบอร์โทรก็สวยอยู่นะแปดเก้าเก้าเจ็ด
เอาอีกครั้งอีกครั้งครับคุณแม่
ศูนย์หกสามหกห้าสามแปดเก้าเก้าเจ็ด
แม่อะไรนะครับ
แม่บุญน้อมเหมือนมาดจ้ะ
แม่บุญน้อมเด้อท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ
จ้ะเหมือนมาดจ้ะเป็นคนชอบทำบุญและทำทานจ้ะ
อ่าถ้าถ้ามีโชคก็โทรมาหาแม่แล้วก็
ค่ะ จ้ะได้จ้ะ
ฝากแม่ร่วมทำบุญได้เลยเนาะ
ได้จ้ะได้จ้ะได้จ้ะ
ครับ ถ้าท่านใดที่มีโชค
ทำทำจริงๆจ้ะทำจริงๆ
อ้าวยืนยันหน่อยแม่ยืนยันมีตัวไหนมั่งไม่ได้เมื่อกี้นี่
เมื่อกี้นี้ก็มีจับได้ ห้า ห้าหกเก้าเนาะ
ครับห้าหกเก้า
ก็เลยห้าหกเก้าก็เลยบอกว่า เอฟ ซี บอกว่า หกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
ครับ
อาจจะเป็นห้าเก้าเก้า
ครับ
แล้วก็มาจับรอบสองที่ขอกับแม่เนาะ
ครับ
ก็มาได้ตัวนี้ กับตัวนี้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ครับเก้าเก้าหกหก
จ้ะเก้าเก้าหกก็ได้
หกเก้าเก้าหก
หกเก้าเก้าหกอ้าว
จ้ะ จ้ะจ้ะใช่ค่ะ
โอ้อัศจรรย์มากเลยแม่ฮันนี่ แต่เราแม่ให้แล้วเหรอเนี่ย
แต่ต้องทำจริงๆนะจ๊ะอันนี้พูดจริงทำจริง
ครับ ครับ
จะซื้อลำโพงมาให้แม่ก็ยังซื้อมาให้แม่แล้วค่ะเสียงดังๆตรงนั้นตอนที่วันรถชนหัวลำโพงหาย
อ๋อ
ตำรวจบอกว่ามาเห็นอยู่ว่าเดี๋ยวจะเก็บไปให้แต่มันหาย
นี่ก็คือเป็น ต้นจากปากของแม่แม่อะไรนะ
ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
บุญน้อมเหมือนมาด
แม่บุญน้อมเหมือนมากเนาะที่รถรถชนแม่ฮันนี่ครับ
จ้ะ จ้ะ ค่ะนุชเอาโทรศัพท์มาให้แม่หน่อย
อ่ารอด รอดรอดมา
จ้ะรอดมานุชเอาโทรศัพท์มาให้แม่หน่อยเหตุ เดี๋ยวให้ลูกสาวมาให้ดู สิ่งที่ชื่อศัพท์วางไว้ตรงโต๊ะเอามานี่ อันนี้วางไว้นะคะ แต่โทรศัพท์ไม่เป็นไรแล้วนะคะ
โทรศัพท์เครื่องนี้
แต่ของคนอื่นพังหมด
อืม
วางไว้ตรงโต๊ะรถชนกวาดไปหมดเลยกระเด็นไปหมดแต่โทรศัพท์ยังดีนะจ๊ะ
โอ้เอางี้
แม่แม่คุ้มครองรักษา
ทวนเบอร์โทรศัพท์ใหม่อีกครั้งหน่อย
ศูนย์หกสามหกห้าสาม แปดเก้าเก้าเจ็ด
อ่า
แปดเก้าเก้าเจ็ดจ้ะ
นั่น
มันตรงกับเลขแม่อยู่นะคะเก้าเก้า
ครับแม่โอ
เจ็ด้
สาธุเด้อแม่เด้อแม่เฮาแม่ฮันนี่
ค่ะ ค่ะ สวยอยู่นะคะ ค่ะสวยแต่เพื่อนก็ชอบคนทำมาหากินเหมือนกันจ้า ขอค้าขายขอด้านธุรกิจขออะไรก็ได้ที่ขอกับเพื่อนแล้วก็มาบอกเพื่อนว่าเออมาแล้วนะขอด้านสอบ นักเรียนสอบเข้าทหารตำรวจได้จ้ะ ค่ะนี่แหละขอให้เพื่อนด้วยทุกคนนะจ๊ะ จ้ะร่วมบุญกันได้นะจ๊ะ หลังคาสีแดงกระเบื้องสีแดง
อ๋อ
จะทำให้แม่อยู่จ้ะจ้ะได้จ้ะเดี๋ยวเพื่อนจะมาทำ
จะจะเปลี่ยนหลังคาใหม่ใช่ไหมครับจะเปลี่ยนหลังคา
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ๋อหลังคาเป็นสังกะสีสีแดง
แล้วแล้วงานวันไหนนะแม่วันที่สี่บอก
วันที่สี่เมษาจ้ะ
งานวันที่สี่เมษา
จ้ะสี่เมษา
อยู่ที่นี่ใช่ไหมครับหน้าศาล
ค่ะอยู่ที่นี่จ้ะหน้าศาล
จัดงานหน้าศาลแม่ฮันนี่
ค่ะ
วันที่สี่เมษา
ค่ะ สี่เมษา มาล่วงร้องล่วงลำกันได้นะจ๊ะแม่คงดีใจจ้ะ จ้ะหล่นบนขอบเตียง ที่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้น้องนั้นไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้พ่อใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิงทดลองขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ครับสา
จ้ะจ้ะสาธุตัวนี้อย่าลืมนะคะจ้ะ
ธุครับผม
เพื่อนให้ตัวนี้แหละเนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอ่านี่
ขอบคุณค่ะ
อ่ะนะครับ
ครับท่านผู้ชมนะครับนี่ได้แล้วนะครับเด้อนี่
ตัวเลขเนาะ
ครับ
ที่ให้แม่
แม่จำให้
แม่จับให้เมื่อกี้นะครับลูกปิงปอง ครั้งแรกได้ ห้าเก้าหกห้าหกเก้า
ห้าเก้าหกห้าหกเก้า
แล้วก็
มีห้ามีหกมีเก้า
ครั้งที่สองก็ได้หกเก้าเก้าหก
หกเก้าเก้าหก
เอา
นี่ครับลงทุนไปแล้วเด้อ นะครับท่านผู้ชมนะครับผมอย่างที่แม่นะครับผมก็ได้จับลูกปิงปองไปนะครับผมจับครั้งแรกนะครับผมได้ห้าหกเก้านะครับท่านผู้ชมนะครับอยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่นะครับผมจับครั้งที่สองได้หกเก้าเก้าหกนะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็รอไปเป็นแนวทางนะครับผมรอเป็นแนวทางในการนำเสนอนะครับผมทางช่องของเราเป็นเพียงในการนำเสนอนะครับผมนะครับเดี๋ยวไปดูคุณแม่นะครับผมนะครับ
นะจ๊ะ มัน มันมีตัวหลังคะจะ กับตัวหลังคะจะเอาใบไหนคะมันมีเนี่ย ท้ายหน้าท้ายหลังที่จับ
อืม
เก้า
ได้ที่จับได้
ที่จับได้มีมีตัวไหน
นี่ไงคะที่จับได้
ที่เราจับได้มีห้าหกเก้า
ตอนลอกแรกลอกแรกลอกแรกที่บอกว่าที่บอกว่าหกกับเก้ามันจะ
เก้าห้า
พลิก
โอ
นี่ไง้คะมันตรงเลยนะคะ
อ้าวเอาครับผม
ห้าเก้าเก้าใช่ใช่ที่จับได้นะตอนแรก
เก้าเก้าห้า แล้วก็สอง เก้าหก
เอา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 ทั้งชุดนี้เลยเอาทั้งชุดนี้เลย
แม่ให้โชคกันเนาะ
อืมก็
แม่โชคแล้วอ้าวเอาทั้งสองเลยตัวไหนก็ได้ครับผม
ใช่จ้ะ ไม่ให้คนละใบไง
ตัวละใบเดี๋ยวมาจับเอาอ้าว
ครับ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 
นี่ครับผมเหมาไปเลยครับผมเหมาเลย
เหมาไปเลยนะครับลงทุนเหมาหมดเลย
ลงมาเหมาเลยครับผม
เหมาไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ให้ให้โชคไปแล้ว
ค่ะได้
ครับผมก็ตัวเลขอย่างที่บอกไปนะครับผมตัวเลขก็ได้ไปแล้วเด้อนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ไหนอย่างไรนะครับผมให้ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับผมนะครับ
ห้าร้อยห้าร้อยมีไหมมีไหม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับผม